สวัสดีครับ ผมนายภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วย แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอวงจรฟิลเตอร์แบบกรองความถี่ต่ำนะครับ จะยกตัวอย่างมาทั้งหมด สอง ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อธิบายการทำงานนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับคือวงจรความกรองความถี่ต่ำหรือ Low Pass Filter นะครับ นี่จะเป็นหน้าตาของวงจรแล้วก็สูตรการคำนวณนะครับ ต่อไปครับเราจะมาผมจะเล่าการทำงานให้ฟังนะครับว่ามีหน้าที่อะไร วงจรนี้นะครับทำหน้าที่กรองความถี่ ที่อนุญาตให้ความถี่ต่ำผ่านเท่านั้นนะครับ จะมีการลดทอนความถี่สูง ซึ่งสามารถลดทอนความถี่จะขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือมันจะลด หรือกรองให้ความถี่นั้นต่ำนะครับ ถึงจะผ่านจากวงจรนี้ไปได้ เพื่อจะไปใช้งานต่อนะครับ ต่อไปครับเราจะไปดูการยกตัวอย่างวงจรและการหาค่านะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับคือวงจรฟิลเตอร์ที่กำหนดให้นะครับของข้อหนึ่งให้การหาค่า วี โอ นะครับ เราจะมาหาดูว่าข้อไหนถูกนะครับ จะมาตรวจคำตอบนะครับว่าข้อ A ถูกเราหาค่ายังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เราจะเริ่มที่ วี โอ นะครับ เท่ากับ V in หารด้วย หนึ่งบวกสองพาย F R C นะครับ คุ้มไม่ครบนะครับ แล้วก็แทนค่าครับ วี โอ เท่ากับ V in หนึ่งบวกสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คูณห้า คูณด้วยสิบกำลังสาม คูณหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับ แล้วก็ เจ เอฟ นะครับ ปิดวงเล็บครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ วี โอ เท่ากับ V in ส่วนด้วย บวกหนึ่ง วงเล็บ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วยห้านะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ สิบกำลังสามตัดสิบกำลังหก จะเท่ากับ สิบกำลังลบสามนะครับ ห้าคูณหนึ่ง ก็เท่ากับห้านะครับ ตามด้วย J F นะครับ ปิดวงเล็บครับ หารทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สิบกำลังลบสามนะครับ ชัก ลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อนำมาหาร นะครับ จากลบ ดึงลงมาข้างล่างก็จะกลายเป็นบวก เป็นสิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน นะครับ เราจะหารแค่ ในวงเล็บนะครับ หารแค่ในวงเล็บ ก็จะได้เท่ากับ วี โอ V in เท่ากับหนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ นะครับ J F เขียนในรูปของ นี่นะครับ ให้มันสมบูรณ์ก็จะเขียนได้แบบ V in หารด้วย หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สาม หนึ่งสี่ J F นะครับ แบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้ครับ ลากให้มันเต็มนะครับ จะได้ดูไม่ผิดนะครับ แล้วเราจะไปดูที่คำตอบ นะครับ ว่ามันตรงกับข้อ A ของเราไหมนะครับ ดูนะครับ V in หารด้วย หนึ่งบวก ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ J F นะครับ ตรงกับข้อ A นะครับ สำหรับข้อหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวงจรฟิลเตอร์ในข้อสองนะครับ ให้เราหาค่า เอ เอฟ แล้วก็ เอฟ เอช นะครับ ของวงจรให้ถูกต้องนะครับ เป็นยังไงเราจะไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย เอฟ เอช นะครับ สูตรของมันก็คือ หนึ่ง หารด้วย สอง พาย R C นะครับ แทนค่านะครับ หนึ่ง ส่วนด้วยสอง พาย r คูณด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ นี้ก็คือ r สองตัวนะครับ มารวมกันนะครับ คูณสิบกำลังสาม คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบกำลังลบหก ปิดวงเล็บนะครับ ทั้งหมดก็จะหารด้วย หนึ่งนะครับ ต่อไปครับ บรรทัดต่อมาครับ ย่อยลงมานะครับ ก็สอง คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ตรงนี้ใส่หนึ่งไว้ก่อนนะครับ ข้างบน แล้วค่อยจะลากเส้นว่ามันจะคุมหารมีกี่ตัวนะครับ คูณด้วยสองคูณสามจุดหนึ่งสี่ วงเล็บ ยี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบ ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะนำตัด สิบกำลังสามกับ สิบกำลังหกนะครับ ก็จะเหลือเป็น สิบกำลังลบสามนะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ปิดวงเล็บเลยนะครับ แล้วก็ขีดเส้นหารนะครับ สิบกำลังลบสามตรงนี้นะครับ เราจะนำมาไว้ข้างล่างเพื่อหาร หนึ่งพัน หรือเราจะชักขึ้นมาข้างบน ให้เป็นเมื่อเรานำขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งคูณด้วย สิบกำลังสาม แบบนี้นะครับ ต่อไปครับ หาค่าลงมาข้างล่างอีกครั้งนะครับ สิบกำลังสามคูณด้วยหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพัน นะครับ ส่วนด้วย ตรงนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองห้า นะครับ หนึ่งสองห้าหก เอาไปครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ขีดค่าออกก่อนนะครับ ก็จะเท่ากับข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้าหก นะครับ แบบนี้นะครับ คูณกันออกมา ค่าจะเป็น เจ็ดเก้าหกจุดหนึ่งแปด เฮิรตซ์นะครับ เอฟ เอช เท่ากับเท่านี้นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเราชักลงมาข้างล่าง จะเขียนให้ดูแบบละเอียดก็ได้นะครับ หรือ หนึ่งหารด้วยสองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ วงเล็บยี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเหลือ สิบกำลังลบสามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จากที่เอาไปคูณนะครับ เราก็จะนำมาหารข้างล่างนะครับ ของ พวกจำนวนนี้นะครับ ก็จะนำลงมาหารข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองห้าหก นะครับ ค่าออกมาก็จะเท่ากันนะครับ คือ เจ็ด เก้าหก หนึ่งแปด แบบนี้นะครับ แสดงให้ดูทั้งสองวิธีนะครับว่าชัก ขึ้น หรือชักลงมันก็มีค่าเท่ากันนะครับ แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าเราจะเอาตัวนี้ขึ้นมาคู่ ขึ้นมาคูณ หนึ่งพัน หรือมาหาร หนึ่งพัน นะครับ ค่าก็จะไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าเราทำถูกวิธีแล้วนะครับ ต่อไปครับ จะมาหาค่า เอ เอฟ กันนะครับ ค่า เอ เอฟ นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวกด้วย อาร์ เอฟ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อาร์ เอฟ กับ อาร์ หนึ่ง นี่คือ อาร์ เอฟ นี่คือ อาร์ หนึ่ง นะครับ นำมาหารกันนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวก สิบ เค โอห์ม หารด้วย สิบ เค โอห์ม นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บวก หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สอง เท่านะครับ สรุปนะครับ สรุปคำตอบที่เราทำได้จากวงจรนะครับ ก็จะได้เท่ากับ เอ เอฟ เท่ากับ สอง ต่อไป เอส เอช เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุด หนึ่งแปด เฮิรตซ์นะครับ แบบนี้นะครับ มาดูที่สรุปคำตอบของเรานะครับ ว่ามันจะตรงกับข้อไหน ซึ่งก็ตรงกับข้อ C นะครับ เอ เอฟ สอง เอส เอช เจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งแปด เฮิรตซ์นะครับ ก็คือข้อ C นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการยกตัวอย่างวงจรฟิลเตอร์ แล้วก็การหาค่าในวงจรนะครับ ทั้งสองข้อแล้วก็อธิบายการทำงานของมันนะครับ อันนี้ก็เหมือนข้อสอบแล้วครับ เราอาจจะเจอได้ในห้องเรียนครับ วิธีก็จะไม่ต่างกันมากขึ้นอยู่กับค่าของอุปกรณ์ในวงจรนะครับ วันนี้ผมภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ